บทอ่านจากพระวรสารนักบุญลูกา บทที่เก้าข้อที่หนึ่งถึงข้อที่หก เวลานั้นพระเยซูเจ้าทรงเรียกอัครสาวกสิบสองคนเข้ามาพร้อมกัน ประทานอำนาจเหนือปีศาจและพลังรักษาโรค ทรงส่งเขาไปประกาศพระอาณาจักรพระเจ้า และรักษาคนเจ็บป่วย พระองค์ตรัสกับเขาว่าเมื่อท่านเดินทางอย่านำสิ่งใดไปด้วย อย่านำไม้เท้า ย่าม อาหาร เงิน หรือแม้แต่เสื้อสำรองไปด้วย เมื่อท่านเข้าไปในบ้านใด จงพักอยู่ที่นั่นจนกว่าจะเดินทางต่อไป ถ้าเขาไม่ต้อนรับท่าน จงออกจากเมืองนั้น และสลัดฝุ่นจากเท้า ไว้เป็นพยานกล่าวโทษเขา บรรดาอัครสาวกจึงออกไปตามหมู่บ้าน ประกาศข่าวดีและรักษาโรคไปทั่วทุกแห่ง